ไดสตาร์ทเป็นเครื่องที่สอง
สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้มีลูกค้าทางไกลจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ ได้ โทรมาสั่งเครื่อง แมกนัม อาร์ ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ รุ่นไดสตาร์ทนะครับ เราจะทำการลองเครื่องนะครับ พร้อมพร้อม ได้ทำการลองเครื่องเสร็จแล้วนะครับ สินค้ามีมอกผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมไทยนะครับ เครื่องรับประกันหนึ่งปีนะครับ รุ่นไดสตาร์ทนะครับ เป็น รุ่นกุญแจนะครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อที่ร้านกงจักรการเกษตรได้นะครับ ขอบคุณมากครับ